ครับ สวัสดีครับ พ้อกับช่าง Yong เนาะครับผม ครับสำหรับ มื้อนี้ก็จะเป็นคลิป ของหวยฮานอยเนาะครับหวยเวียดนามเนาะวันที่สิบสามเนาะครับ สำหรับ วันที่สิบสองสิงหาเนาะครับเดี๋ยวเรามาตรวจกันเบิ่งก่อนเนาะว่ามันมันเป็นจั่งใดเนาะ สำหรับหวยวันที่สิบสองสิงหาเนาะครับ สิบสองสิงหานะครับตัวนี้ สิบสองสิงหา คม หกสี่เนาะครับ เดี๋ยวเราจะมาตรวจกันเบิ่งว่ามันผิดพลาดมันมันถูกมันผิดหม้องใดเนาะครับเนาะ อันดับแรกก็เป็นฮานอย วี ไอ พี อ๋อบ่แม่นครับฮานอยพิเศษเนาะครับเนาะ ผมให้ไป สี่ศูนย์กับสี่เก้าเนาะครับ ตัวนี้ก็บ่บ่บ่ถือเนาะครับเนาะบ่ถือก็ถือแต่สี่เนาะ ถือสี่ตัวเดียวก็ผ่านไปเนาะครับ เพราะว่าหวยออกห้าสามเจ็ดสี่ ข้างล่างก็หกหาเนาะครับ แล้วก็มาเบิ่งฮานอยปกตินะครับเนาะ ฮานอยปกติหวยออก เก้าแปดหกแปด นะครับข้างบน ข้างล่างก็ห้าแปดนะครับ ผมก็ ผมให้ไปสามห้ากับหกเก้านะครับ ก็เฉียดไปแต้มหนึ่งนะครับตัวนี้ หกเก้า กับหกแปดนะครับเนาะ ก็ถือว่าใกล้เคียงครับแต่ว่าก็บ่ตรง นะครับ ฮานอย วี พี นะครับเนาะผม เลขออกแปดห้าห้าเจ็ดนะครับข้างบนข้างข้างล่างก็เจ็ดหนึ่งเนาะ ก็ผมให้ไป สี่สี่กับสองหกนะครับ ตัวนี้บ่เข้าเลยนะครับเนาะบ่เข้าเลย สองหกกับห้าเจ็ดบ่เข้าเลยครับตัวนี้ แต่ตรงนี้มันมาออกหวย หวยลาวเนาะครับเนาะตัวนี้สี่เก่าเนาะครับ สี่เก่าออกหวยลาว ก็ ถือว่า กับบ่เข้านะครับที่ผมให้แนวทางไปสำหรับฮานอยคลิปแรกนะครับบ่เข้า อ่ะก็คือสิบ่ว่ากันเนาะครับ เดี๋ยวเรามาลอง มาลองกันใหม่ครับวันที่สิบสามสิงหาเนาะครับเนาะ ว่ามันเป็นจังไดผมก็ได้คิดออกมาแล้วเรียบร้อย สำหรับวันที่สิบสามสิงหาเนาะครับ เดี๋ยวผมก็ ขออนุญาตลบก่อน วันที่สิบสามสิงหา ครับผมกับขั้นเลขบ่เข่าหรือ จังไดกะยาว ก็คือสิบ่ว่ากันดอกเนาะครับเพราะผมก็ ก็ถือว่าแบ่งปันนะครับผู้ใดมักก็เบิ่งนะครับ ผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่านนะครับเนาะ กับผมก็แบ่งปัน ตามสูตรที่ผมคิดแหละครับตามสูตรที่ มันก็มีถืกมีบ่ถืกเนาะครับเนาะ อ่ะสำหรับวันที่สิบสามสิงหาหกสี่เนาะครับ สิบสาม สิงหา สิงหาคม หกสี่เนาะครับ พิเศษก่อนนะครับห้าสามศูนย์เก้าครับ ห้า สาม ศูนย์เก้าเนาะครับ ปกตินะครับ เก้าแปดหนึ่งศูนย์นะครับ เก้าแปด หนึ่ง ศูนย์ครับ อ่าสำหรับ ตัวเลขที่ผมให้ท่านผู้ชมไปนะครับ บางที่ผมให้ไปจังสี่อาจจะ อาจจะ ตัดสื่อไปจังสี่ก็ได้ครับ ว่าสามศูนย์เก้าจังสี่ก็ได้ครับ ถ้าถ้าอยากเรียนเป็นสามตัวเนาะ หรือเป็นหาสามศูนย์จังสี่ก็ได้ครับ แต่ผมให้ไปสี่ตัวเลยมันจะได้บ่งงเนาะ มันจะบ่ได้หลายตัวเนาะครับ กับ วี ไอ พี เนาะครับ วี ไอ พี กับแปดสี่ แปดสี่หกแปดนะครับ แปดสี่ หกแปดนะครับ บางที่หวยมันอาจจะออกบ่ตรงอะไรครับบางที่มันอาจจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับก็ ก็ ให้พี่น้องไปไป สำหรับ อ่าผมก็ให้เป็นแค่แนวทางนะครับ แต่สำหรับถ้าผมมักเนาะครับ พิเศษนะครับถ้าเป็นผมสื่อสามตัว แปด ศูนย์ หกนะครับ ก็แปด ศูนย์เก้านะครับถ้าผมมัก เอาตาม ที่ผมชอบเนาะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็น น่าจะเป็น ประมาณนี้ครับ แต่ ผมก็บ่ได้การันตีว่ามันจะมาหรือบ่มาแต่ว่าอ่ะเอาเลขที่ผมมักเนาะ เลขที่ผมมักผม ก็ตัวนี้กันเอาเป็น สี่หกสี่ กับ แปด หกแปดแล้วกันครับ ครับประมาณนี้แหละครับ ก็ ถือหรือบ่ถือก็คือสิบ่ว่ากันเนาะครับ ก็หวังว่ามันจะ เป็น โชคเป็นลาภให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่า ผมก็คิดตามสูตร ผมก็ถือก็ว่าถือไปเลย บ่ถือก็ว่าบ่ถือเนาะครับผม ปกติคลิปที่ผมลงในช่องผมจะบ่ค่อยลบนะครับผมเพื่อว่าผมจะเบิ่งเป็น เอาเป็นสถิตินะครับ ก็สำหรับ มื้อนี้ผมก็คือสิ มีส่ำนี้แหละครับผมสำหรับหวยฮานอยเนาะครับ ก็สุดท้ายนี่ผมก็ขอให้พี่น้อง โชคดีมีชัยโชคหมานกันทุกคนนะครับเด้อ สวัสดีครับ